โอเค อ่ะ <coughs> คืองี้ครับ อี พี นี้เริ่มต้นช้านิดหนึ่งนะ <laughs> ผ่านมา สามสิบ วิละ นะครับ คือพอดีว่าผมอ่ะนะมีเพื่อนสมัยมัธยมนะครับ เขาก็ แชทมาหาผมนะพอดีว่าช่วงนี้มันทองมันขึ้นเยอะไง นะครับ ทุกคนก็เป็นที่กล่าวกล่าวถึงเนาะทองคำนะครับ มัน ขึ้นเยอะขึ้นโหดจริงๆ แล้วเขาก็แบบ เริ่มเริ่มจะมาสนใจในการหลักการลงทุนแบบการในในแนวทางของการเทรดนะครับ จะบอกว่าจะเทรดไหมนะ ก็อยากจะซื้อ ตอนนี้มันหกหมื่นเนาะ ก็อยากจะซื้อไปเอาเจ็ดหมื่นอยากจะซื้อไปเอาแปดหมื่นนะครับ อืม ก็ลงทุนอะไรที่เนี่ยผ่านมากี่เดือนเนี่ยมันไม่กี่เดือนเองนะครับ มันขึ้นมาเป็นหมื่นนะ นะมันมันใช้เวลาสั้นมากเลยนะครับ <coughs> แล้วเขาก็จะไปไล่ราคาแถวนี้เนาะ เออ ซึ่งก็ดีนะที่ เขาอยากจะมา มาเริ่มศึกษานะ แต่อยู่ดีๆผมก็ คือผมบอกก่อนว่าผมเองไม่มีตัวตนนะครับ ผมเป็น no one นะ ไม่มีใครรู้จักผมนะ ต่อให้เป็นเพื่อนสนิทก็ตามนะครับ ก็จะรู้ ก็เพื่อนสนิทจริงๆก็รู้จักอยู่ รู้อยู่ไม่กี่คนนะ คนนี้ก็สนิทเรียนมัธยมมาด้วยกันนะครับ ไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่นะ เขาก็ดีดีแล้วที่เขามาถาม เพราะว่าก็แค่รู้เราๆว่า เออ ผมก็เทรดบ้าง มีความรู้ตรงนี้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> ผมก็เลยวันนี้ก็เลย เอาเรื่องที่เคยคุยกับเพื่อนนั่นแหละ ที่สอนแนะนำใน วิธีการดู Trend นะว่า มันควรจะทำยังไงดูยังไง นะครับ เออ ในเนื้อหาแรก ในเนื้อหาแรกๆที่ผมปูให้เขาไปนะ ผมสอนเข้าไปประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ ผมเอาเนื้อหาที่ แบบ basic basic ง่ายๆ มาใช้ดูนะ ในการเลือกสินทรัพย์หรือเลือกอะไรต่างๆ นานาก็ตามนะครับ มันใช้ในหลักการคล้ายกันมากนะ อาจจะไม่เดียวกัน ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าหลัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมใช้หลักการนั้นนะครับ อืม วันนี้จะอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ เหมาะกับคนไทยอย่างเราเนาะ ไม่ต้องคิดอะไรยาก ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ อ่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก Dow Theory ภาษาไทยเขาเรียกขั้นบันไดนะครับ ได้ยิน Dow Theory แล้วอย่าเพิ่งปิด นะครับ ถ้า เรื่องนี้เบสตัวนี้เรายังไม่แข็ง เรายังเลือกสินทรัพย์เทรดไม่ได้ เรายังเลือก time frame เทรดไม่ได้หรอกครับ เราต้องมองขาขึ้นขาลง sideway ให้ออกก่อน นะ ผมเริ่มจากทองคำเลือก time frame ให้ออกนะ เออ เราจะเล่น time frame ไหนนะครับ เอาผมปูเรื่อง time frame นิดนึงก่อนที่จะไปเข้าสู่เนื้อหาของการดูกราฟนะครับ time frame <coughs> สำหรับมือใหม่ มือใหม่จ๋าๆเลยนะ เราต้องเลือกว่าเรามีเวลาดูกราฟวันละกี่นาที วันละกี่ชั่วโมงนะครับ หลายคนที่เป็น part time trader นะครับ ไม่ได้มีเวลาเฝ้ากราฟ เปิดกราฟไม่บ่อย อย่างน้อยๆก็วันละ สิบห้า นาที ไม่เกินนั้นนะครับ ดูกราฟวันละครั้ง หรือว่าครั้งละดูเช้าทีดูเย็นทีนะครับ สายนี้เหมาะกับตั้งแต่ time frame เอช สี่ ขึ้นไปนะ เออ time frame ที่มันซิ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า นะครับ ไม่ต้องดู ดูแล้วเดี๋ยวคันมือนะ พอคันมือก็จะหาเอ่อแบกความเสี่ยงโง่ๆไปนะครับ ผมขออภัยที่พูดแรงนะครับ แต่ว่า อืม มันจะ มัน มันไม่คุ้มอ่ะ มันเล่นแล้วมันไม่คุ้มนะครับ อยู่ดีๆเปิดขึ้นมาแล้วจะเข้าแล้วจะฟ้าเลยเนี่ย โอ้ เป็นไปได้ยากนะ สำหรับผมที่อยู่ในตลาดมานานแล้ว เปิด ห้า นาทีมาเลือก buy หรือเลือก sell sell แล้วจะวาง cut ตรงไหน sell แล้วจะ ที พี ตรงไหนดีไม่ดี มันไม่คุ้มทุนนะครับ ก็เลือก time frame ที่มันใหญ่หน่อยนะ ก็สัปดาห์หนึ่งเทรดไม่เกิน สอง ไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ใน ในหนึ่ง symbol นะ แต่ถ้าเก่งไปหาหลายๆสินทรัพย์มาเทรดก็ได้นะ ก็เปิดทอง เอ้ย สวยยัง ทองสวยแล้ว เอาเข้าวาง pending ทอง อี ยู สวยแล้ว วาง pending อี ยู หรือจะไปเล่นหุ้นเล่นอะไรก็ได้นะครับ มาใช้หลักการเดียวๆกันเนาะ <coughs> ในวันแรกที่ผมสอนเพื่อนนะครับ ผมสอนให้เขาดู ไม่ได้สอนให้เขาดูแท่งเทียนนะ ผมสอนให้เขาดู movement เฮ้ย ว่าจะไม่พูดภาษาอังกฤษแล้ว movement แปลว่าอะไร movement แปลว่าการเคลื่อนตัว การเคลื่อนไหวนะครับ นะ บืดเงี้ย เนี่ย หนึ่งเทรนเนี่ย บืด มองเงี้ย นะ มองเงี้ย มองเงี้ย ไม่ต้องมองแท่งเทียนนะ วันแรกอย่าเพิ่งมองนะครับ ไอ้ bearish engulfing bullish engulfing อ่ะ เก่งจริงแล้วเดี๋ยวค่อยไปเจาะนะ มีฝีมือซะแล้วค่อยไปเจาะ มันกลับ engulf ตลอดการเดินทาง ไอ้พวกสินทรัพย์แบบเนี้ยนะครับ มันกลับไปกลับมานะ เนี่ย มี bullish engulfing สักพักก็ bearish engulfing แล้วก็ bullish engulf bearish engulf ถ้ามัวแต่มองแบบเนี้ย ทฤษฎีแรกเรามันยังไม่แข็ง เมื่อมันไม่แข็งแล้วมันจะพานไปต่อไม่ได้นะครับ เอามองให้เป็น movement ก่อน มองให้เป็น movement บืดงี้ บืดงี้นะครับ แล้วก็มาเจาะ อีทีนี้มาเจาะในหนึ่ง movement นี่คือหนึ่ง movement นะครับ ถ้าภาษาผมเรียกหนึ่ง Trend นะ เออ ก็คือแนวโน้มขาลงอ่ะตั้งแต่เริ่ม จนสุด แนวโน้มขาลงตั้งแต่เริ่มจนสุด แนวโน้มขาขึ้นตั้งแต่เริ่มจนสุดแนวโน้มขาลงตั้งแต่เริ่มจนสุด ขึ้นตั้งแต่เริ่มจนสุดแบบเนี้ยนะครับเรียกหนึ่ง movement หรือหนึ่ง Trend นะ เออหนึ่งการเคลื่อนตัวก็ได้ในหนึ่งการเคลื่อนตัวนะครับ จะมี ภาษาไทยเนาะ จะมีทฤษฎีหนึ่งที่เราเรียกว่าทฤษฎีดาวหรือทฤษฎีขั้นบันไดนะครับ อ่ะสิ่งต่อไปนี้จดนะครับ พวกเราจดไปนะ ใน หนึ่ง Trend จะมี ลูก บันได ที่ใช้เวลา เท่ากันเสมอ ใช้เวลาอะไรใช้เวลาพักตัว เท่ากันเสมอ อันนี้อธิบายเป็นหัวข้อไว้นะครับ ดูแบบนี้ บันไดเนี่ยมันมีขาลง มันมีพักตัวหรือ sideway ขาลงพักตัวหรือ sideway ขาลงพักตัวหรือ sideway ขาลงนะครับ ผมอยากจะให้มองว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ ให้มองงี้ ตั้งแต่มันเริ่มเขียวแรกๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มมีการ rebound จนถึงการเบรกออกเนี่ยให้ตีเป็นลูกบันไดบ้าน นะ ให้มองไปงี้ มองไปงี้ มองไปงี้ เห็นไหมขาลงพักตัว sideway ตั้งแต่เริ่ม เขียวแรกจนถึงเบรกออก นี่จนถึงเบรกออกตรงนี้นะครับถึงเบรกออกตรงนี้ ถึงเบรกออกตรงนี้ มันจะ rebound สูงแค่ไหนช่างหัวมันครับอย่าไปสนใจ เราสนใจเรื่องเวลาเวลาของ Trend เวลาของการพักตัวเนี่ย ในหนึ่ง Trend เนี่ยมองเวลาของการพักตัวให้ออกว่ามันอยู่มันใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะได้ลูกบันได นะครับอันนี้เรียกว่าลูกบันได นะ ตัวตะพักบันไดนะครับ เรียกว่าลูกบันได ง่ายยัง ดูทฤษฎีดาวนะครับ ถ้าเทรด time frame ไหนใช้ดาว time frame นั้นนะใน basic พื้นฐานนะครับ ไม่ต้องประยุกต์อะไรทั้งนั้นเทรดพื้นเทรด time frame ไหน ใช้ดาว time frame นั้นทำอย่างนั้นไปก่อนครับแล้วมองหาการเคลื่อนตัว movement ของของชุดเนี่ยเอาที่เวลาของการพักตัวให้มันเท่ากันเสมอตลอด Trend อ่ะต่อไปนะครับ มันจะมี Trend รอง นะผมใช้ภาพภาพเดิมเลยนะ Trend รองมันจะมีอย่างนี้ มันจะเป็นอาการที่เอาใช้สีเขียวแล้วกัน Trend รองก็เป็นอย่างนี้ครับ โอ้สีเขียวไม่สวย มองไม่ออก มองออกไหมไม่ออกนะครับ ไม่ออกอยู่ดี สีอะไรดีวะ อืมสี สีเหลืองแล้วกัน แล้วก็ปรับเป็นจอดำอ่ะโอ้ย มองออกไหมไอ้สีดำเก่าๆในช่างมันนะครับ นี่เนาะ มันจะมี Trend รองแบบนี้ครับ จะมี Trend รองที่มันวิ่งอย่างนี้ อ่ะ ลองออกยัง นี่ครับ เวลาของ Trend รองเนี่ย มันก็คือ มันคืออะไรครับ มันคือลูกตะพักเนี่ยแหละ มันก็คือลูกตะพักแบบเนี้ยนะครับ แต่มันเป็นของ time frame ที่เล็กกว่า ใช่ไหม เออ มันก็เป็นของ time frame ที่เล็กกว่า เพราะฉะนั้นมันจะ มันจะยากครับ มันจะมองยาก เราก็เอา เอาอันใหญ่คุมไป อ่ะ เออ อันนี้ดีกว่าเนาะ เราใช้ตัวเนี้ย ใช้ตัว ถ้าเราจะตาม Trend เล็ก เราก็ใช้ตัวเนี้ยครับ แล้วก็เราก็แบ่ง time frame ไป นะ เนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัว Trend รองเนี่ย ปัญหาของ Trend รองคือถ้าเราทำ multi time frame ไม่ออก เหตุการณ์จะเป็นงี้ครับ ลงมางี้เนาะ แล้วเราจะมองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้น เนาะ อาการคาดหวังของเราจะเป็นคาดหวังแบบนี้นะ แต่จริงๆแล้วถ้าเทรนใหญ่มันเป็นลง มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้แหละครับ แล้วมันก็ลงต่อ แล้วมันก็จะขึ้นมา เนี่ยตรงนี้มันจะมี ปุ๊บ แล้วมันก็ลงต่อแบบเนี้ย นะครับ อาการพวกเนี้ยเรียกอาการแพ้ Trend รอง หรือดูเทรนหลักไม่ออกนะ Trend รองเนี่ย สิ่งที่มันจะแตกต่างจากเทรนหลักนะครับ คือเวลา เวลามันจะน้อยกว่าเท่าหนึ่ง คือขั้นต่ำเลยก็จะน้อยกว่าเท่าหนึ่ง นะ เข้าใจไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาวงนะ Trend รองอยู่ไหน ตัว sideway ของ Trend รองเนี่ยเนี่ย correction ของ Trend รองนะครับ อันนี้คือ correction ของ Trend รองชุดนี้ นะครับ นี่คือ correction ของ Trend รอง นะ นี่คือ เออเรียก เรียกลูก ลูกบันไดของ Trend รองแล้วกัน นะครับ นี่คือลูกบันไดของ Trend รอง Trend รองเขาก็เป็นอย่างนี้ ปึ๊บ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  รองที่ ใช้เขียนรอเรือเนาะรอเรือ นะรอง นะครับรองรอง ไม่ใช่ว่า Trend ลอง L O N G ที่เอาไว้เทรด buy นะไม่ใช่ <laughs> คนละอย่างนะครับ อืม เนี่ยครับ แค่นี้ พื้นฐานในการดู Trend อีทีนี้เราจะเอาไปเทรดใน เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม หนึ่ง ได้หมด นะ แต่อย่าซิ่งมากครับ รถอย่าขับเร็วที่เขาคนแก่เขามาบอกว่าอย่าขับรถเร็วนะลูกนะ เพราะอะไรครับ เร็วมากก็เสี่ยงมากเร็วน้อยก็เสี่ยงน้อย นะครับแต่เชื่อไหมอ่ะไม่เชื่อนะก็เรียนเรียนครับโรงเรียน จะโรงเรียนคอร์สไหนก็ได้ช่างผมไม่ผมไม่ติดนะครับ ก็ โรงเรียนโรงเรียนฝึกขับรถซะ เราจะได้ขับเป็นนะครับเราจะได้ขับรถด้วย ความเร็วต่างๆได้นะอย่างในเมืองก็ ขับสักสามสิบนะ อย่างต่างจังหวัดก็ เก้าสิบนะ เออ ร้อยยี่สิบก็แล้วแต่เรานะครับ พูดทำไมนะ อ่ะเนี่ยทฤษฎีเนี่ยจะมีแบบนี้แหละ เดี๋ยวผมจะพาดูไปเรื่อยๆนะอ่ะ ทองคำเอาเป็น นี่แล้วกันนะครับ มันเป็นขาขึ้นตลอดอ่ะ ผมพาดู Trend รองขาลงดีกว่า จะได้มองออกเนาะ เอา Trend รองขาลงนะครับนี่นี่คือลูกที่มันเป็นลูกตะพักแปลกๆนะเราก็เหมาได้ครับเหมาเวลา นี่คือหนึ่งลูกบันได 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 เวลาเนี่ย มันก็ต้องเฉลยมันดูดูเฉลยตั้งแต่ตัวแรกนะตัวแรกก็ใช้เวลาเท่าไหร่ นะก็เราก็กะเวลาที่มันเท่าๆกัน นะครับ แอบแตกหน่อยนะเพราะว่า แท่งเทียนมันจะให้เหมือนบันไดเป๊ะๆแบบนี้เลยอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะมันจะสวยงามอะไรขนาดนั้นนะเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาว่าเนี่ยลูกบันไดของเขาถ้าเขาพังก็เปลี่ยนจาก ขาลงเป็นไซด์เวย์นะครับ อืม เนี่ย ขาลงนะครับขาลง แบบนี้ ตัวนี้พังเขาเรียกช็อคนะแต่ไม่พูดนะครับเอาว่า มันเปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วกัน นะครับ ตรงนี้นี่คือหนึ่ง นี่คือหนึ่งลูกบันไดสองลูกบันไดนะครับบันไดมีสองลูกนะ เมื่อลูกหนึ่ง พังและลูกใหญ่มันพังนะ ลูกใหญ่พังก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เฉลยว่าเป็นขาลงตอนที่มีการเบรกออกนะก็คือก้าวลงอ่ะก้าวลงจากบันไดเมื่อไหร่ก็ มองลงต่อนะ เบสิกพื้นฐาน รู้แล้วอย่าเพิ่งเทรด ยังเทรดไม่ได้ตังค์หรอกครับ นะมันรู้แค่นี้ไม่ได้ตังค์หรอกนะ มันต้องรู้ให้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าไม่นับหนึ่งเมื่อไหร่มันจะได้นับสองใช่ปะล่ะ นี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ไม่ได้ได้เรื่องอะไรสักอย่างเลย <laughs> เออ วิธีการดู Trend อ้าวเดี๋ยวพาไปดู time frame เล็กๆก็ได้ เนี่ย บันไดขาขึ้นนะครับ ก็อันนี้มันมีบันไดขาลงมาชุดหนึ่งเนาะ อ่าเขาเรียกการ correction พักตัวนะครับ มีการมีคลื่นปรับนะ แล้วก็ทำบันไดขาขึ้นครับ นี่หนึ่งลูกบันได สองลูกบันได สามลูกบันได สี่ลูกบันได เห็นไหมครับ เวลาเอาให้มันเท่าเท่ากันเสมอตลอดการเดินทางของหนึ่ง Trend จะเอาสีอะไรก็ได้เอาผมชอบสีน้ำตาลนะ มันมันวงกับกราฟสีขาวแล้วสวยดี เนี่ย เวลาเขาก็ประมาณนี้ อืม การที่ Trend น่ะมันจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นหรือขาขึ้นเป็นขาลงให้มองถึงลูกบันไดอะครับ ลูกบันไดที่มันขึ้น มันขึ้นมันขึ้น แล้วมันจะลงมันเป็นไง อย่างน้อยๆเนี่ย ลูกบันไดลูกที่แล้วเนี่ย มันจะต้องทำพื้นบันไดให้มันเสมอกันซะก่อน นี่คืออย่างน้อยหรือเรียกว่าช็อค หาเวลาแกนเวลาสำคัญในการมอง Trend นะ อืม เนี่ย หาลูกบันได หาให้เจอนะครับ แล้วอีทีเนี้ยจะขึ้นจะลงเนี่ย ขึ้นอยู่กับตรงนี้แหละ critical point อยู่นี่นะครับ หลักสูตรผมเป็นงี้นะ หลักสูตรคนอื่นเขาตรงนี้ช็อคก็เปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลงกับขาลงเป็นขาขึ้นแล้วนะ เออ มันแล้วแต่นะครับ แต่ของผมเนี่ยเปลี่ยนเป็น sideway ก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพื้นมันอยู่ไหนนะ เราเราไม่รู้ว่า Trend ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ เอาว่าพื้นเท่ากันอะตอนนี้พื้นมันเท่ากัน ลูกบันไดตัวนี้กับลูกบันไดตัวนี้นะพื้นมันเท่ากัน พื้นมันเท่ากันมันคือแนวนอน หรือมันไม่มี Trend นะครับ อืม แล้วแต่เราได้หมดนะ เรียนสำนักไหนมาผมไม่ติดนะครับ จะเรียกไงก็ได้ ผมเรียกงี้อ่ะอ่ะ ถ้าเขาจะเป็นขาขึ้น ถ้าเขาจะขึ้นต่อ หรือเรียกช็อคหลอกก็ได้ เอ้ยเอ้ย โอ้ จอเกือบดับนะครับ มันมีไฟตกนะ <coughs> อ่ะ ช็อคหลอก จะขึ้นต่อเป็นไง ขึ้นต่อก็ทำงี้ครับ ปึ๊บ เขาก็จะเบรกตัวนี้ขึ้นไปครับ ก็เป็นบันไดขาขึ้นต่อ ในการดู multi time frame ถ้ามอง time frame ใหญ่ขึ้นเขาจะมองไง มองงี้ครับ ปึ๊บ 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 แบบนี้ หรือ Trend ใหญ่เขาอาจจะมองอีกแบบนึงก็ได้ ก็คือมองงี้ มองงี้ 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 ตัวนี้เขาก็จะเป็น Correction ของ time frame ใหญ่ หรือลูกบันไดของ time frame ใหญ่ อ่า เนี่ย การทำ multi time frame โดยใช้ลูกบันไดมาประกอบ โอเคไหมครับ นะมือใหม่มือเก่าดูได้หมดนะ ง่ายยัง ง่ายแล้วนะครับ ถ้าเขาจะเป็นขาลงอะ Break of structure ครับ นี่แหละ แค่นี้ เนี่ยเป็นขาลงแล้วคุณก็เดินลงมาเนี่ยนะมีหัวเนี่ยมีมีหัวมีแขนมีขาเนี่ย <laughs> ก็เดินมันต้องก้าวลงใช่ไหมล่ะก้าวลงก็เป็นขาลงก้าวก้าวขึ้นก็เป็นขาขึ้น ก็แค่นั้นครับ เนี่ยหลักการเลือกหน้าเทรด เลือกให้ออกนะจุดเข้าเทรดนี่จะพึ่งครับ เลือกให้มันถูกซะก่อนนะเลือกให้มันถูกซะก่อนขาขึ้นขาลงแหมกดเมื่อไหร่ก็ดอย กดเมื่อไหร่ก็หลุมนะครับ sell เมื่อไหร่ก็ sell หลุม buy เมื่อไหร่ก็ buy ดอยไม่ได้นะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้กี่แค่ทฤษฎีดาว ส่วนใครจะเอา indicator นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส ไอ Stochastic เอ็ม เอ ซี ดี นะ Moving Average อะไรต่างๆ นานา จะเอามาดู Trend ได้ไหมได้หมดนะครับ ถามว่าได้ไหมก็ได้หมด เอ่อใช้แล้วก็พิสูจน์ strategy มาด้วยละกันนะครับ การยืนเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นขาขึ้นเสมอไป การยืนต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ไม่ได้แปลว่าจะเป็นขาลงเสมอไปนะครับ ของพวกนี้มันไม่แน่ไม่นอนนะ อย่าลืม อย่าลืมฝึกฝนวิธีการใช้ indicator ด้วยนะครับ ก่อนที่จะเทรดจริงต้อง test indicator ให้ดีซะก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวผมจะเปิด อี เอ็ม เอ ให้สำหรับพื้นฐานนะในการดู movement นะครับ อี เอ็ม เอ นะมันเป็นตัวเลือกที่ดี อี เอ็ม เอ เพื่อนผมรู้จักนะ อี เอ็ม เอ เออ แต่รู้รู้แค่การยืนเหนือหรือการยืนต่ำกว่านะ ก็ถ้าบอกว่าราคาเนี่ยมันยืนเหนือ อี เอ็ม เอ อยู่แล้วนะ แล้วเมื่อมันกลับมายืนต่ำกว่า อี เอ็ม เอ ได้นะเขาจะมองเป็นขาลง เป็นจุดเริ่มต้นของขาลง ซึ่งขาขึ้นเนี่ยมัน false signal ตลอดนะ มันจะมี false signal ตลอดการเดินทางนะครับ แบบเนี้ย แล้วเวลาที่มันยืนเหนือเนี่ย มันจะไม่กล้าเติมนะครับ มันจะไม่กล้าเติม หรือต่อให้กล้าเติมก็ดีครับ ดีใจด้วยนะ แต่ถ้าไม่กล้าเติมเนี่ยจะมา short สวนเนี่ย แบบนี้ไม่ได้ แล้วพอ short ไปเรื่อยๆ แล้วอีตรงนี้เราอาจจะไม่กล้า short ก็ได้นะนะเวลาเขามายืนต่ำกว่านะครับ มันเป็นวิธีหลักการดู Trend แบบง่ายๆนะ อี เอ็ม เอ อะดูว่ามันยืนต่ำกว่านะมันคือการดู movement นะครับ มันคือค่าเฉลี่ย การดู movement การเคลื่อนตัวของแท่งชุดแท่งเทียนนะว่ามัน เคลื่อนสูงเคลื่อนต่ำอะไรไง ใช่ปะ เออมันจะดูหลายเส้นก็ได้นะมันมันแล้วแต่เรานะครับ อี เอ็ม เอ มันมีให้เลือกเยอะ สิบสอง ยี่สิบหก ก็ได้ไขว้กัน นะ อืมต่างๆนานาเลยครับแล้วแต่ชอบ แต่ผมเองผมไม่ใช่สายนี้เนาะ มันไม่ใช่สาย อี เอ็ม เอ รู้สึกว่าเปิดไปมันก็ไม่จำเป็นอะนะเราดูลูกบันไดเอาดีกว่าง่ายกว่า นะครับ เออนี่นี่นี่อันนี้เจอ case study ดีนะครับ time frame เอ็ม ห้า นะ อ่ะ อันนี้คือลูกบันไดขา ลงนะครับ มันมันไม่ใช่ลูกบันไดขาลงมันคือการพักตัวนะอยู่ดีๆแบบ ก้าวแล้วสะดุดนะ ขึ้นมาเพลินๆนะอยู่ดีๆ อันนี้ตกตกบ่อนะตกบันได <laughs> ก้าวขึ้นมาเพลินๆนะครับก้าวขึ้นมาเพลินๆตกบันไดนะตกบ้าน นะครับแล้วก็มีการขึ้น พักตัวแล้วขึ้น นี่คือลูกบันไดหนึ่งลูกครับ นี่คือลูกบันไดลูกที่สองฮะ นี่คือลูกบันไดลูกที่สาม แล้วก็มีอาการ เหยียบพื้น นะครับ เรียก sideway นะมีอาการช็อค ที่ผมบอกจะเป็น case study ที่สวยคืออะไรครับ มัน sideway เนี่ยมันช็อคเนี่ยมันทำพื้นเท่ากันนะ มันทำพื้นเท่ากันแล้วมันขึ้นต่อเห็นไหม แบบเนี้ย นะครับ เนี่ยลงมาอีกแล้วสักพักก็ขึ้นต่อ เอออาการแบบนี้มันเป็นอาการหลอกครับหลอกกินนะ ผมจะให้ดูทองคำขาขึ้นที่ผ่านมานะ ว่าอาการหลอกกินด้วย High Volume มันเป็นยังไงนะ อันนี้ อันนี้ขอเป็นเฉพาะสายที่ สายที่เก่งๆแล้วหน่อยนะครับหลงมาฟังนะ อ่ะ อันนี้คือ volume candle นะครับ นี่ อันนี้ก็มี นะมันอยู่นี่นะครับ TradingView ก็มีนะแต่ผมใช้ไม่ได้นะมันต้องเป็นโปรนะครับ อืมผมเป็นพวกไม่เติมโปร นะรู้สึกว่า เปลืองตังค์นะครับ ไม่มีตังค์เติม ก็เลยไม่เติมเนาะ เนี่ยครับ การขึ้นด้วย volume อ่อนเนี่ยแต่ว่า มันแรงซื้อมันสูงนะ แรงซื้อมันมีตลอดการเดินทางของมันเลยนะครับ เนี่ย ซื้อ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  ผมให้ว่ามันเป็นรายย่อยนะ รายย่อยซื้อหรือว่ารายใหญ่ค่อยๆซื้อก็ได้ พอซื้อได้เต็มทีเต็มกระเป๋าดีแล้วขายปึ้งขายทีเดียวครับ ปึ้งเดียวใหญ่อันนี้คือ high volume แท่งเทียนมันใหญ่ก็แปลว่า volume มันสูงแท่งเทียนมันเล็กเอ้ยมันใหญ่ก็แปลว่า volume สูงแท่งเทียนมันเล็กก็แปลว่า volume มันต่ำ volume มันต่ำปริมาณการซื้อ มันเอามาพลอตในแท่งเทียนหนึ่งแท่ง นะครับ เวลาที่อยากรู้ว่า fundamental ของการ ของของมันเป็นไงเนาะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผมหาก่อน อ่ะ เนี่ยนะครับ นี่คือแท่งเทียนหนึ่งแท่งนะ อันนี้มัน เอ็ม ห้า นะครับ เนี่ยครับ tick volume เนี่ย เนี่ยคือปริมาณคำสั่งซื้อของแต่ละแท่ง ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งใหญ่ ไหม นะครับ มันเอามาพลอตในแท่งเทียน ตรงนี้ เนี่ยเนี่ย นำมาพลอตนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ ก็ถ้าฟังแล้วได้ประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันบ้างนะครับ หรือว่า อยากจะได้เบสิกแบบอื่นเนาะ พื้นฐานแบบอื่นหรือจะเป็นแบบไหนก็คอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามานะครับ อืม สำหรับวันนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ